云朵变的小羊 เมฆที่กลายเป็นลูกแกะ 在蓝蓝的天空上，有一朵大白云，它是云妈妈。云妈妈的身后总是跟着一朵小白云，它是云孩子。มีเมฆสีขาวก้อนโตบนท้องฟ้า เธอคือแม่เมฆ มีเมฆสีขาวก้อนเล็กๆอยู่เบื้องหลังแม่เมฆเสมอ พวกเขาคือลูกเมฆ有一天，小白云对云妈妈说：“妈妈，妈妈，你看，怎么下面也有一片白云呀？”อยู่มาวันหนึ่งเมฆขาวน้อยพูดกับแม่ของเธอว่า แม่ แม่ ดูสิมีเมฆสีขาวด้านล่างด้วย 云妈妈仔细一看，原来草地上那一大片白色不是云儿，是一群白色的羊。แม่เมฆมองใกล้ๆ ปรากฏว่าเมฆสีขาวขนาดใหญ่บนพื้นหญ้าไม่ใช่ก้อนเมฆ แต่เป็นฝูงแกะสีขาว 小白云说：“妈妈，我很喜欢小羊的样子，我能变一会儿小羊吗？”เมฆน้อยพูดว่า แม่ครับ ผมชอบรูปลักษณ์ของลูกแกะมาก ผมขอเปลี่ยนเป็นลูกแกะสักพักได้ไหม 小白云照着大地上的小羊，把自己也变成一只小羊的样子。云妈妈说：“呢，真的好像哦。”ก้อนเมฆตัวน้อยมองดูลูกแกะบนพื้น และแปลงร่างเป็นลูกแกะ แม่เมฆกล่าวว่า อืม ดูเหมือนแกะจริงๆ 忽然，云变的小白羊摔了一跤，从天空掉了下去。云妈妈想拉住它，已经来不及了。ทันใดนั้น เมฆตัวน้อยที่กลายเป็นแกะก็ตกลงมาจากฟากฟ้า แม่เมฆต้องการจับเขา แต่มันก็สายเกินไป 云妈妈现在已经把大地上整群的羊都看成是自己的孩子了，每天在天空上跟着แม่เมฆตอนนี้ถือว่าเด็กทั้งกลุ่มบนโลกเป็นลูกของเธอ และเธอติดตามพวกเขาอยู่บนท้องฟ้าทุกวัน ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ